ทำไมพลังการใช้โลหิตของโจโซเนี่ยแข็งแกร่งกว่าคนตระกูลคาโมะโดยอย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าโจโซเนี่ยสามารถควบคุมโลหิตได้เหมือนกับทางตระกูลคาโมะเลยโจโซเนี่ยเป็นหนึ่งในครรภ์คำสาปที่เกิดจากผู้หญิงคนหนึ่งที่สามารถตั้งครรภ์วิญญาณคำสาปแล้วก็ทำแท้งได้ทั้งหมด 9 ครั้งเลย และคนที่มีตัวแปรสำคัญในเรื่องนี้ก็คือโนริโทชิคาโมะแต่เป็นโนริโทชิคาโมะในอดีตที่เคนจาคุเข้าไปสิงร่าง และตัวนี้เนี่ยเขาก็ได้ตั้งแผนภาพมรณะครรภ์คำสาปมา ตัวของโจโซเนี่ยก็ได้รับกายเนื้อมา มันก็เลยทำให้โจโซเนี่ยสามารถใช้วิชาควบคุมเลือดได้โดยปกติเนี่ยการควบคุมเลือดของโจโซเนี่ยอย่างแรกเลยคือโจโซเนี่ยมันไม่ได้ใช้เลือดของตัวเองเลย มันอ่ะสามารถเปลี่ยนคำสาปเป็นเลือดได้ และถ้าเปรียบเทียบกับคนตระกูลคาโมะเนี่ยแน่นอนว่าเขาจะต้องมีบาดแผลหรือว่าเขาต้อง backup เลือดเป็นถุงแล้วก็ปาไปก่อนเขาถึงจะใช้ได้ ซึ่งมันเป็นข้อจำกัดที่แตกต่างกันมาก แล้วทีนี้เนี่ยโจโซมันสามารถเอาเลือดนี้มาทำอะไรได้บ้างใช่ไหมที่ถ้าเราเห็นชัดๆเลยก็คือการที่โจโซเนี่ยบีบอัดเลือดให้เป็นวงกลมก้อนเล็กๆเนี่ยยิงออกไปเหมือนกระสุน หรือจะทำให้เลือดที่มันเป็นก้อนเนี่ยระเบิดได้ หรือแม้แต่โจโซเนี่ยก็สามารถลอกเลือดแล้วก็กลับ